สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
จาอุกังนีอนากังนีอุปสมะยะอภิญญายาสัมปุ ยาเนสัมมาเตติสัมมาสังกัป เมสุตังเอกา ยังภะคะวาภางา นัสสิยังวิหารติอิสิป ตาเนมิคทาเยตัสโขภะคะวาปัญจ อภิ ภิกขุอา อันเตสิทเว เวภิกขเวอันตาบาตปจิต นันนาเสวิทัตปโย อังคลาเมสุกัมมสุขันลิกะนุโยโกหิ อุคัมโม อุโตชานิโคอนังโยอัตตาสันคิโกโย ยังกะอมมทานุโย โอโคอนังโยอนาตา ริโกจาอุกังนีอนากังนีอุปสมะยะอภิญญายาสัมปุ ยาเนสัมมาเตติสัมมาสังกัปโปสัม วาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวสัม ภวายาโมสัมมาสติ มาสมาธิอายังโพสาภเวมาชิมาปฏิปัติปดทาคาเตนะอภิสัมบุทาจากโอกังนี นากังนีอุปสมยะอภิญญายสบุทายเนกาวตันหาภตัณหาวิภวตัณหาอิ โคปนะภิกขเวทุขังอาสาจังโยตัสสะเยวตา หายะอาเสสวิงาคณิโน โคจามเมโมติอนางโยอิ โคปนะภิกขเว โยขังอังยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสะ คณิโนสัมมาเตติสัมมา สังกัปโปสัมมา วาจาสัมมากัม ตัวสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติ มาสมาธิ เอตังโค ขังอา ทัสสะจังติเมภิกขเว ปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุ พวงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปานิทาโอขังอริยสัจจังติเมภิกขเว ปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจาภง อุทปาทิยานังอุทปาทิปัน อุทปาเท ชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกยวันจะมิภิกขเวอิเมสุตโตสุอา สาเทสุเอวันติม เวนสสากังอลังยาสา ทางยา ทัสสนังนสุวิสุตาอโหสิเนวตา ขังเบทเวสเทวเก โอเคสมาเกสพัมมะเกสัสสะ ธัมมมิยาปัจจยะเทวมนุสสาอนุตตังสัมมาสัม เทียมอภิสัมพุทโธ จาจะสิงกโต ธัมภโวอิติธัมภโวภะคะวะตา ปมาณ ปัญจวาภิเยภิโค สัมมาโตอุทปาทิ วังคัง เอง อิมัสมิงจะปัตตากังอนัสมิงกัมมา สัมมาโต กาสมิงติ ภูมานังเอวะ นังสาตังสุต อายาตุมหา ราชิกาเอวาสาตมโนสาเว สุงจาตุมหา กานังเอวาสาตมโนสาเวสุงจาตุมหา ราชิกาเอ อาสาตมโนสา เอสุงติ ตัง ธรรมกายิกา วาสาตมโนสา เวสุงเอตังภะคะวตาธัมมจักกะ วาสิยังอาปาริยังสิยัง เตนะวัดปัมมะเนนะวัดเปเว นะวัดมาเก นะสิ หังโอกาสมิงติ อิติหะเต นะคะเน นะเตนะมะวะเตนะยะวะพัมมังโอกัสสะโทกะโตดิอังกาสะอาสะอาสีโวอะอันตุสัมคัมปิสัมโต นะโตโตนะโตนะโสวนากิเหตุงโห สิอาติ เม เก โหตมัง อาเตตะสุ อาจันตุสัม จานิตเววตา นัง อาโห สิ ติ
จบแล้วเหรอครับ
จบแล้ว
โอ้เก่งจังเลยลูก โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ใบบุญครับ
ครับ
มีคุณยายถามมาว่าตอนนี้คุณยายมีความทุกข์เหลือเกิน อยากถามความทุกข์นี้กับใบบุญจะต้องแก้อย่างไร คุณยายถาม
เมื่อสุขเกิดสุขนั้นก็ดับไป เมื่อทุกข์เกิดทุกข์นั้นก็ดับไป นอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วคุณครับคุณยาย
โอเค
คุณยายหมั่นรักษาศีลนะครับ ทำความงามทำความดี ทำบุญกุศลนะครับ อย่าขาดนะครับ